เมื่อผมเจอคำปฏิเสธเมื่อผมเจออุปสรรคเนี่ยฮะผมผ่านได้ยังไงผม ไม่คิดอะไรครับ ผมก็ผ่านไปเลยครับ งงใช่ไหมครับ <laughs> อย่างนี้ครับผมคิดว่าผมโชคดีนะฮะที่มันมีอยู่สองมุมในตัวผมในขณะนั้นนะครับอันที่หนึ่งคือผมเป็นวิศวกรผมมี งานประจำเนาะแต่ผมมีความทะเยอทะยานฮะมีความฝันมีเป้าหมายที่อยากจะมีชีวิตที่สูงกว่านั้นดีกว่านั้นครับและผมก็พิจารณาแล้วครับว่าอาชีพของผมเนี่ยให้อย่างนั้นน่ะผมไม่ได้ผมเชื่อว่าอาชีพเครือข่ายเนี่ยให้ได้ผมก็รู้สึกว่าถ้าผมทำก็คือได้ฮะถ้าผมหยุดทำผมก็ไม่ได้ครับงั้นผมก็เชื่อมั่นว่าถึงคนคนนี้เขาจะไม่สนใจ และถ้าเกิดผม ท้อแท้ไปหยุดทำไปถ้าเขาว่าเป้าหมายและฝันผมอยากจะได้มันจบไปแล้วใช่ไหมครับดังนั้นผมไม่แคร์ครับผมก็แค่ไม่สนใจและเดินหน้าต่อคือมุมที่หนึ่งนะครับผมมีฝันที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่เข้มแข็งที่ทำให้ผมนะครับประคับประคองใจให้ผมเนี่ยเดินผ่านไปได้ทันทีคือผมไม่แคร์กับปัญหาอุปสรรคนะครับอันที่สองก็คือผมโชคดีครับที่รุ่นพี่ในจังหวะนั้นนะครับได้ทำในสิ่งที่วงการของเราเนี่ยฉีดวัคซีนครับก็คือการให้ภูมิต้านทานครับฉีดวัคซีนหมายถึงเขาชิงเล่าก่อนว่าระหว่างทางเนี่ยอุปสรรคที่น้องนิ้งจะเจอเนี่ยนะฮะคืออะไรบ้าง ก็จะมีเพื่อนนะครับบางคนฟังแล้วสนใจใช่ไหมใช่ครับพี่บางคนฟังแล้วอาจจะเฉยๆใช่ไหมใช่ครับพี่บางคนฟังแล้วอาจจะไม่สนใจใช่ไหมใช่ไหมใช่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 บางคนฟังแล้วอาจจะแค่ไม่สนใจนะกลับมาด่าเราด้วยซ้ำนะว่าเสียเวลาจังเลยเพื่อนเอ้ยนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างที่อาจจะเจอนะครับผมได้ทราบอยู่ล่วงหน้าแล้วว่าอาจจะเจออะไรบ้างและผมจึงผ่านมาได้อย่างสบายๆนะครับดังนั้นผมผ่านมาได้อย่างไรคือผมเฉยๆตรงที่หนึ่งเป้าหมายผมชัดนะผมพร้อมเดินหน้านะอันที่สองคือผมมีภูมิต้านทานที่ดีครับ
A four S Answer for Success.